ครับผม สวัสดีครับ ก็คำถามของป .สี่ นะครับเทอมอ่ามีถามกันมาเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยก็ดีครับ การถามเนี่ยมันเป็นการมันเป็นเรื่องที่ดีครับ เราเป็นเด็กยุคใหม่ต้องรู้จักถามนะครับ ต้องกล้าถาม อย่างรุ่นครูเนี่ยตอนเป็นนักเรียนเนี่ย ก็ บางอย่างเนี่ยเราก็อยากถามแต่เราไม่กล้าถาม แต่รุ่นเราถามได้เลยครับ เดี๋ยวเราเจอกันในห้องก็ถามครูได้นะ ไม่ใช่ว่า ถามใน เรียนออนไลน์แล้วพอไปในห้องนั่งเงียบไม่ต้องเงียบเนาะถ้าเราเจอกันในห้องจริงๆเนี่ยถามได้เลย เราเคยเจอกันมาแล้วตอนป .สาม เราก็น่าจะรู้ว่าครูไม่ได้เป็นคน ดุอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นมีเรื่องอะไรถามได้เลย ถามแรกถ้าไม่เข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้ไหม ก็ ถ้าหมายถึงเข้าอินเทอร์เน็ตที่เป็นโฮมเพจใช่ไหมครับ ก็ถามว่าได้ไหม มันก็จะไม่สามารถเข้าสู่เว็บไซต์ได้ถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเราหมายถึงว่า เราจะใช้งานอินเทอร์เน็ต แต่ไม่ใช้งานเบราว์เซอร์ได้ไหม ก็ได้ครับ เพราะอินเทอร์เน็ตมันไม่ได้ใช้แค่เฉพาะท่องเว็บไซต์ถูกไหมครับ เราอาจจะเรียนโปรแกรม Zoom ก็ได้ โปรแกรม Zoom ก็ไม่ต้องใช้เว็บเบราว์เซอร์ใช่ไหมครับ มันก็จะมี ตัวโปรแกรมของมันอยู่ ถ้าเราจะเล่นเกมออนไลน์ พับ จี Free Fire FIFA อะไรพวกนี้ ก็ไม่ต้องเข้าเว็บเบราว์เซอร์ครับ แค่ใช้ระบบอินเทอร์เน็ตในการเล่น โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเว็บเบราว์เซอร์คือโปรแกรมที่จะช่วยให้เราเข้าสู่เว็บไซต์ตามหน้าต่างๆได้เฉยๆ แต่ว่าระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันใช้งานได้มากกว่านั้น หรือแม้แต่เราโทรไลน์เดี๋ยวนี้เนี่ย เมื่อก่อนโทรกัน เมื่อก่อนปกเมื่อก่อนนะครับ เบอร์พวก ศูนย์แปดสาม พวกอะไรพวกนี้ เราจะโทรกันผ่านสัญญาณโทรศัพท์มือถือ แต่ถ้าเราโทรในไลน์เนี่ย มันจะโทรผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้ก็ ใช้ได้เยอะครับ มีประโยชน์ ขอ trick การนอนหลับเหรอครับ คือช่วงนี้เครียดเหรอ ก็สำหรับครูนะก็คือถ้าถ้าตอนนอนเนี่ย ถ้าวันถ้าเราไม่เครียดอะเราจะหลับไว เพราะฉะนั้นถ้าวันไหนเราเครียดเครียดเราคิดมากเนี่ย ก็เปิด YouTube หรือว่าฟังเพลงที่เราชอบแล้วมันผ่อนคลายแล้วมันจะหลับได้ไวครับ พยายามอย่าไปคิดเรื่องเครียด ตอนเรียน ครับผมไปตอนนอนนะครับ ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตจะอยู่ได้ไหมก็ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย ก็จะตอบว่าอยู่ได้ถูกไหมครับ ตอนสมัยครูโตมาก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ มีแต่ทีวี มีเคเบิลทีวีเนาะ ก็จะเล่นของเล่นเล่นการ์ตูนเล่นการละเล่นทั่วไป แต่ถามว่าในยุคนี้เนี่ยปัจจุบันอินเทอร์เน็ตเข้ามามีบทบาทมากมายนะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นการโอนเงินหรือการอะไรแบบเนี้ย ก็ใช้อินเทอร์เน็ต มาช่วยเยอะ บางร้านเนี่ยไม่มีหน้าร้านขายของเลยนะครับ ขายกันในอินเทอร์เน็ตอย่างเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้คำถามที่ว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตจะอยู่ได้ไหม ก็ได้ครับ มันไม่ใช่ปัจจัยหลัก แต่ก็จะอยู่กันอย่างยากลำบากมากขึ้น เพราะว่าอินเทอร์เน็ตเข้ามาในชีวิตประจำวัน ซึ่งไม่ใช่ไม่ดีนะครับ ดีนะครับ พวกเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นใช้แล้วให้มันเป็นประโยชน์ครับ ทำไมต้องมี Google ครับ ก็ Google เป็นบริษัทบริษัทหนึ่งเนาะ ก็เขาสร้างขึ้นมาเนี่ย เพื่อจะให้เป็นตอนแรกเนี่ยสร้างมาเพื่อเป็น Search Engine ก่อนก็คือ เอาไว้ให้ค้นหาสิ่งต่างๆนะครับ ถ้าไม่มี Google มันก็มีตัวอื่นแหละครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่า Google มันถูกสร้างมาแล้วมันฮิตนะครับผมมันใช้งานง่าย เขาก็เลยใช้ Google กันเป็นหลัก แล้วตอนนี้ Google ก็ขยายธุรกิจไปเยอะเลยครับ มีทั้งอีเมล มีทั้งอะไรนะครับ กรณีเด็กไม่มีโทรศัพท์มือถือในการเรียนออนไลน์ แต่รับเป็นเอกสารมาทำได้คะแนนเหมือนกับการเรียนออนไลน์ไหม ก็ในส่วนนี้ถ้าทำครบนะครับ สำหรับเด็กที่ลงชื่อไปในเทอมที่แล้วว่าไม่สะดวกเรียนเนี่ย อย่างห้อง สี่ทับหนึ่ง ของครูเนี่ยมี สิบเอ็ด คน สี่ทับสอง ก็เยอะหน่อย ถ้าคนที่ลงชื่อเนี่ยแล้วทำครบเนี่ย ก็ได้เท่ากันครับ ได้คะแนนเท่ากัน แต่ต้องทำถูกด้วยนะครับ ซึ่งเราอาจจะไม่ต้องดูทุกคลิปก็ได้ เพราะว่าของครูเนี่ยไม่ได้เป็นสอนออนไลน์เนาะ ก็อาจจะเข้ามาดูบ้าง แล้วก็เอาไปทำใน เอาไปทำในสมุดก็ได้ โอเคไหมครับ เอาไปทำในเอกสารก็ได้ เพราะครูไม่ได้มีหนังสือแจกให้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ การส่งงานของครูก็คือส่งใน Google Form เพราะฉะนั้นสะดวกส่งงานแบบไหนก็เหมือนกัน คือโจทย์มันอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าวิธีการมันเหมือนกันนะครับ ลองไปดูในเอกสารได้ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือคะแนนเท่ากันถ้าทำมาถูกเหมือนกับเพื่อนที่เรียนออนไลน์ โอเคนะครับ ส่งงานไม่ครบมีผลอะไรไหมครับ ครูเป็นคนไม่ตามงานนะครับ ก็คือ ถ้าไม่ถึงครึ่งก็คือมันจะรอรอเขาเรียกอะไรครับ รอส่งงานหรือติดศูนย์ใช่ไหมครับ ถ้าเราส่งงานไม่ครบ แต่คะแนนเราผ่าน ครูไม่ตามนะครับ ก็เกรดเราก็จะไม่ดีถูกต้องไหมครับ เกรดวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็จะไม่ดี อันนั้นก็แล้วแต่เรา ครูจะตามก็ต่อเมื่อ เราไม่ถึงคะแนนไม่ถึงจะถามก็จะตามหน่อยว่า อ้าวทำไมถึงไม่ส่งงานอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นไม่ส่งงานไม่ส่งงานไม่ครบมีผลอะไรไหม ก็มีครับ เพราะฉะนั้นพยายามส่งให้ครบ รับผิดชอบตัวเองนะครับ ป สี่ ถ้าเปิดเทอมแล้วจะมีสอนย้อนหลังไหมครับ เพราะบางวิชาวิดีโอดูไม่ดูวิดีโอสอนแต่ไม่เข้าใจ ก็ต้องแล้วแต่แล้วแต่วิชาของครูคนนั้นๆนะครับ ส่วนวิชาวิทยาการคำนวณเนี่ย ก็ครูจะทบทวนตลอดเวลาอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสว่าเรียนส่วนไหนไม่เข้าใจนะครับ พอเราเปิดเทอมมาเดี๋ยวเรามา ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ของเราใหม่กัน ถ้าในกรณีที่เราได้เปิดเทอมนะครับ ไม่ต้องซีเรียสครับ เว็บเบราว์เซอร์แต่ละตัวใช้งานเหมือนกันไหม ก็ใช้งานเหมือนกันครับ หลักๆเหมือนกันอาจจะต่างกันที่รูปแบบ เพราะที่ครูเคยบอกไปว่า ในคลิปที่แล้วนะครับ คือถ้ามันมีคนอันใดอันหนึ่งทำมาแตกต่างเนี่ย มันจะทำให้ใช้งานยากขึ้น คนจะไม่ชินและคนจะไม่ใช้ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่จะเหมือนเหมือนกันครับ ครับผมก็เรื่องนี้นะครับ รูปแบบการให้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับ คืออินเทอร์เน็ตที่เราเข้าไปเนี่ย ก็ก็หลายคนเข้าไปแล้วก็คิดว่ามันมีแค่ค้นหา แล้วก็ดูเว็บดูอินเทอร์เน็ต YouTube ใช่ไหมครับ จริงๆมันมีมากกว่านั้นนะครับ ว่าเราใช้อินเทอร์เน็ตทำอะไรได้ นะครับผมเรามาดูกันเลยนะครับ อันแรกเลยที่อินเทอร์เน็ตทำได้เนี่ยทำมาได้นานแล้วด้วย แล้วก็หลายคนเนี่ย ตั้งแต่รุ่นครูตอนครูเด็กๆตอนประถมเลย อินเทอร์เน็ตทำแบบนี้ได้คือ สิ่งที่เรียกว่าอีเมลครับ ชื่อเต็มๆคือ Electronic Mail ก็คือเป็นจดหมายที่ส่งไปหาใครก็ได้ ที่เรามีข้อมูลติดต่อเขานะครับ ก็คือมีอีเมลของเขาเนี่ย เราก็สามารถเอาข้อมูลของเราส่งไปให้เขา ทำไมถึงต้องใช้คำว่าจดหมาย เพราะว่าจดหมายที่ที่ส่งได้เนี่ย เราจะต้องมีชื่อผู้รับถูกต้องไหมครับ แล้วเราก็เขียนไปบุรุษไปรษณีย์ก็ไปส่ง อันนี้ก็เหมือนกันต้องมีที่อยู่ของผู้รับ แต่ที่อยู่ของผู้รับในที่นี้นี่ก็คืออีเมลของเขา เราก็ส่งพวกไฟล์ต่างๆ หรือเป็นข้อความที่เราพิมพ์ก็ได้ครับ อ่าแบบนี้ สวัสดี Gmail student at outlook ของสวน at v a w s k school จริงๆไม่ต้อง W K S นะครับครูพิมพ์ผิด อันนี้เป็นอีเมลที่สมมุติขึ้นมานะครับ ไม่ต้องส่งมาหาจริงๆ อีเมลจะหน้าตาเป็นแบบนี้ถูกต้องไหมครับ เราจะดูออกเลยว่าเป็นอีเมล คือถ้ามันมีตัว at ตัว A ที่มันกลมๆ อยู่ตรงกลาง ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องรู้จักครับ ด้านหลังมันจะเป็น gmail dot com outlook dot com hotmail dot com live อะไรแบบเนี้ยที่เป็น .com com ที่เป็นเป็นชื่อเว็บไซต์เขาเรียกว่าโดเมน ซึ่งตรงนี้ถ้าใครสมัคร จากที่ไหนมันก็จะเป็นเว็บไซต์นั้น ซึ่งมันเหมือนกันได้ครับ อีเมลของ Gmail เนี่ยจะลงท้ายด้วย gmail dot com เหมือนกันได้หมดเลยครับ โอเคนะครับเพราะตรงนี้มันจะเหมือนกันไม่ต้องกลัวซ้ำใคร แต่สิ่งที่มันแตกต่างคือด้านหน้าครับ ด้านหน้าจะเป็นชื่ออีเมลของเรา ซึ่งห้ามซ้ำใครเลยนะครับ สังเกตได้ว่าเวลาเราตั้งชื่ออีเมลเนี่ย ถ้าเราตั้งไปซ้ำกับคนอื่น มันจะแจ้งเตือน ถูกต้องไหมครับ เราอันนี้ไออันเนี้ยที่มันจะต่างกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะขออีเมลใคร ให้เราเช็คตัวข้างหน้าให้ดีๆครับ ว่าเขาเขียนถูกหรือเปล่า ย้ำเขาก็ได้ครับ ไอตัวข้างหน้าเป็นแบบนี้นะ อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น มันจะต่างกันด้านหน้ากับด้านหลัง โอเคนะครับผม สอง การสนทนาผ่านเครือข่ายเครือข่าย ถ้าพูดแบบนี้เนี่ยก็อาจจะงง แต่ถ้าเราครูบอกว่ามันก็คือการแชท อ่า ตรงนี้ก็เข้าใจ จะเข้าใจง่ายขึ้นครับ คือแชทเนี่ย ต่างจากอีเมลตรงไหน ต่างจากอีเมลตรงที่ว่าอีเมลเนี่ยพอมันส่งไปเนี่ย มันอาจจะใช้เวลาสัก แต่เดี๋ยวนี้ระบบอินเทอร์เน็ตมันเร็วมากแล้วครับ แต่เมื่อก่อนเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาสักสิบวินาทีกว่าเมลจะไปถึง ถูกต้องไหมครับ แต่แชทเนี่ย มันคือการที่เราคุยกันได้เลย เหมือนเราคุยกัน เจอกันคุยกัน แต่แค่ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต คนนี้พิมพ์ไปปุ๊บ คนนั้นตอบกลับมา ไปหากันได้เลย ซึ่งเดี๋ยวนี้แชทมันพัฒนาเมื่อก่อนแชทเนี่ย ได้แค่พิมพ์คุยกัน ส่งอีโมจิหากันได้นิดหน่อย แต่เดี๋ยวนี้แชทสามารถส่งไฟล์ ส่งลิงก์ ส่งภาพได้เลย ถือว่าดีกว่าเมื่อก่อนเยอะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมกันมากนะครับ เรื่องแชทเนี่ย เห็นไหมครับ มันก็จะมีการตอบกันแชทเดี๋ยวนี้มันสร้างเป็นกลุ่มได้ด้วย ถูกต้องไหมครับ อ่า ส่วนโปรแกรมที่เราเรื่องแชทเนี่ยเราก็จะใช้กัน Messenger ถูกไหมครับ ดูว่าใคร on ไม่ on ถ้าใคร on ก็จะเป็นไฟเขียว อ่า ไลน์ อันนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเราต้องเรียนใช้ ไลน์ ในการเรียน อันนี้ก็เป็นโปรแกรมแชทครับ สาม World Wide Web ไอ้ ดับเบิลยู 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 เนี่ย dot เนี่ย World Wide Web มันเป็นการรวบรวมข้อมูลต่างๆ เอาไว้อยู่ในหน้าเว็บไซต์นะครับ คือเอาข้อมูลนั้นเนี่ยไปแปะเข้าไปในระบบอินเทอร์เน็ต โอเคไหมครับ และเราสามารถดูจากที่ไหนก็ได้ เราดูจากที่โรงเรียนวัดคลองสวน และเราพิมพ์เว็บนี้ มันก็ขึ้นเหมือนกัน เราไปดูจากที่บ้าน เราพิมพ์เว็บนี้มันก็ขึ้นเหมือนกัน โอเคนะครับ นี่เช่นเว็บโรงเรียนวัดคลองสวน ถ้าเราดูเว็บโรงเรียนวัดคลองสวน เราไปดูที่สหรัฐอเมริกา ตอนนั้นไปเที่ยว เราเปิดเว็บเนี้ย มันขึ้นแบบนี้ไหม ก็ขึ้นครับ เราไปทำบุญที่อินเดียนะครับ ไปทำบุญที่อินเดีย เราเปิดเว็บโรงเรียนดู ก็ขึ้นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเว็บไซต์ก็คือเป็นการรวบรวมข้อมูลอะไรก็ได้ และเปิดได้ที่ไหนบนโลก เราต้องการจะดูเว็บไซต์ของประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ทางตะวันออกกลาง ถ้าเรามีข้อมูลเว็บไซต์เขาเราก็เปิดดูได้จากประเทศไทยครับ ใช่ไหมครับ อ่า เพราะฉะนั้นมันดูได้ทุกที่ ดูเวลาไหนก็ได้ อ่า หรือจะเป็นเว็บสั่งของอะไรแบบนี้ ก็ดูเวลาไหนก็ได้เหมือนกัน อ่า การโอนย้ายข้อมูล ไอ้สามอันแรกเนี่ยครูเชื่อว่าเราเคยทำอยู่แล้ว การโอนย้ายข้อมูลเนี่ย มันจะต่างกันอย่างหนึ่งคือ มันจะมีสองแบบ ครูเชื่อว่าเราเคยทำแบบหนึ่ง แต่อีกแบบหนึ่งอาจจะยังไม่เคยทำ ให้เรานึกภาพง่ายๆ มันจะมีคำว่าดาวน์โหลดกับอัปโหลด ดาวน์โหลดกับอัปโหลด ดาวกับอัพ อ่า ดาว แล้วก็อัพ ถูกต้องไหม แล้วก็มีคำว่าโหลดต่อท้ายเหมือนกัน มันต่างกันยังไง สมมุติว่าครู ครูให้อันนี้คือระบบอินเทอร์เน็ต โอเคไหม ไอ้โลกนี่คือระบบอินเทอร์เน็ต สองคนนี้ที่ใส่แว่นดำคือผู้ใช้ ถ้าผู้ใช้ เอาข้อมูลออกจากระบบอินเทอร์เน็ต เช่น เขาเปิดให้โหลดโปรแกรมฝึกพิมพ์ แล้วเรากดโหลดเพื่อเอาเข้าคอมเรา หรือมีเพลงให้โหลดแบบถูกลิขสิทธิ์ แล้วเราก็โหลดเอาเข้ามือถือเราไว้ฟังเอง โอเคไหมคือเอาของเขาจากระบบอินเทอร์เน็ตมาหาเรา แบบนี้เรียกว่าการดาวน์โหลด โอเคไหม แต่ถ้าสมมุติครูอัดคลิปวิดีโอเสร็จ ครูต้องการจะให้เราดูจากที่ไหนก็ได้ในโลก ดูจากบ้านริมน้ำเราก็ได้ ครูเอาวิข้อมูลของครูเอาไปใส่ไว้ในอินเทอร์เน็ต โอเคไหมเอาเข้าไปใส่ไว้ในอินเทอร์เน็ต หรือเราที่ต้องการเราถ่ายรูปเนี้ยรูปสวยมากเลย เป็นรูปที่ปลากำลังกระโดด ลงน้ำ เราอยากแชร์ให้เพื่อนๆดูในระบบอินเทอร์เน็ต เราก็เข้า Facebook แล้วโพสต์อินเทอร์เน็ต เอาภาพนั้นเข้าไปสู่ในระบบอินเทอร์เน็ต การที่เราเอาเข้าไปสู่นั้นเรียกว่าการอัปโหลด อ่า แยกให้ออกนะครับ ดาวน์โหลดกับอัปโหลดมันต่างกันแบบไหน โอเคนะ ทบทวนดู ย้อนกลับไปฟังที่ครูพูดเมื่อกี้ก็ได้ โอเคครับ สุดท้าย Search Engine อันนี้ครูพูดคร่าวๆแล้วกันคือ ระบบที่ช่วยในการค้นหาสิ่งต่างๆในระบบอินเทอร์เน็ตนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเรียนอันนี้กันนะครับ ในครั้งหน้า Search Engine ที่นิยมมากที่สุดก็คือ Google แต่มันไม่ได้มีแค่นั้น มันมีอีก เดี๋ยวครั้งหน้ามาดูกันว่าเรามีอะไรอีกนะครับ